สวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาทบทวนเครื่องหมายสามเครื่องหมายนี้กัน ใครจำได้บ้างว่าสามเครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไร อันแรกอ้าปากไปทางนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่า อันนี้ น้อยกว่า อันนี้ เท่ากับ ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราลองเปิดหนังสือแบบฝึกหัดกัน หน้า ห้าสิบเก้า เปิดหน้า ห้าสิบเก้า เตรียมดินสอขึ้นมาด้วยค่ะ เราจะมาฝึกใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ากัน หน้า ห้าสิบเก้า พร้อมแล้วด้วยนะคะ คนที่ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ข้อหนึ่ง เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่าง อย่าลืมว่าถ้าอาปากไปทางไหนทางนั้นคือมาก อย่างนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่า จำนวนแรก ห้าสิบสี่ กับ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ เป็นไงกว่า ห้าสิบห้า คะ ห้า หลักสิบเท่ากัน หลักหน่วยอันนี้เป็นเลขสี่ อันนี้เป็นเลขห้า เพราะฉะนั้น ห้าสิบสี่ เป็นไงกว่า น้อยกว่า น้อยกว่าให้เริ่มจากทางมาก เอียงไปทางน้อย ครับ ไป เจ็ดสิบเอ็ด กับ สิบเจ็ด เจ็ด หลักสิบ หนึ่ง หลักสิบ เจ็ดสิบ เป็นไงกว่าคะ มากกว่า อ่า ปากไปทางนี้ หันแหลมไปทางน้อย หกสิบเอ็ด กับ หกสิบหก หกอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากัน หนึ่ง หลักหน่วย หก หลักหน่วย หนึ่ง เป็นไงกว่าคะ น้อยกว่า เริ่มจากทางมากเอียงไปทางน้อย ห้าสิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบห้า ห้า หลักสิบ เจ็ด หลักสิบ ห้า เป็นไงกว่า น้อยกว่า น้อยกว่า เจ็ดสิบสาม กับ เจ็ดสิบแปด เจ็ด หลักสิบ เจ็ด หลักสิบ เท่ากัน สาม หลักหน่วยกับ แปด หลักหน่วย สาม เป็นไงกว่า น้อยกว่า หันตูดแหลมไปทางน้อย แปดสิบสี่ กับ เก้าสิบห้า แปด หลักสิบ เก้า หลักสิบ แปด เป็นไงกว่าคะ น้อยกว่า หันแหลมไปทางแปด แปดสิบหก กับ แปดสิบสาม แปด เท่ากัน หลักหน่วย อันนี้เป็นหก หลักหน่วย อันนี้เป็นสาม อันนี้เป็นไงกว่า มากกว่า อาปากไปทางมาก เจ็ดสิบเก้า กับ หกสิบเจ็ด เจ็ด หลักสิบ หก หลักสิบ เจ็ด เป็นไงกว่า มากกว่า ต่อไป อันนี้ให้เติมเครื่องหมาย มากกว่า มีสามจำนวนเอง แปดสิบสอง แปดสิบห้า ห้าสิบแปด ให้เราสับสนเล่น ให้เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ แปดสิบห้า กับ แปดสิบสอง แปด เหมือนกัน ข้างหลังอันนี้เป็น ห้า อันนี้เป็น สอง อันนี้เป็นไงกว่าคะ อันนี้ให้นักเรียนลองทำ อันนี้ให้ลองทำ แล้วส่งมาให้ครูตาลดูด้วย อ่า ส่วนคนที่ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ให้เปิดสมุด เขียนวันที่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำสั่งจงเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า เท่ากับ มีเก้าข้อ อ่ะ ดูตัวอย่างหนึ่งข้อ ยี่สิบแปด กับ สี่สิบห้า ยี่สิบแปด กับ สี่สิบห้า สองเป็นไงกว่า สี่ น้อยกว่า ก็ใช้เครื่องหมาย น้อยกว่า อ่ะ เสร็จแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวนะคะ